เคยสงสัยกันไหมครับว่าเกมที่เราเล่นกันอยู่ทุกวันนี้แรกเริ่มเดิมทีเป็นยังไง มีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ และใครคือคนแรกที่สร้างมันขึ้นมา ผมไลเซอร์กุนโซ วันนี้ผมจะพาทุกคนย้อนไปสู่จุดกำเนิดวิดีโอเกมแรกของโลก ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มไปด้วยกัน และขออภัยจากคลิปที่แล้วที่ออกเสียงคำว่า Bertie the Brain กลายเป็นเบอร์ไทซะอย่างนั้น โดย Bertie the Brain นั้นถูกสร้างขึ้นโดยชายชาวโตรอนโตประเทศแคนาดา ที่ชื่อว่าโจเซฟ เคสที่ไม่ใช่โจสตาร์แต่อย่างใด แต่ว่านั่นก็ยังไม่ใช่เกมแรกของโลก โดยเกมที่ตรงกับชื่อคลิปนั่นก็คือ Tennis for Two ออกแบบโดยนักฟิสิกส์ชาวอเมริกัน william ฮิกกินเบอร์ตัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด โดยใช้เครื่องออสซิโลสโคปหรือก็คือเครื่องที่ใช้วัดสัญญาณและแรงดันของไฟฟ้า อย่างที่ได้เห็นกันในตอนนี้ ดูลื่นไหล และไม่มีใคร toxic ใส่กัน เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมล่ะ แรกเริ่มนั้น william ศึกษาและเรียนรู้การทำงานของคอมพิวเตอร์ Don สามสิบ หรือ Donner Model สามสิบ เป็นคอมพิวเตอร์อนาล็อกของรัฐบาลอเมริกา ที่สามารถวิเคราะห์วิถีการโค้งของขีปนาวุธ หรือการเด้งกระดอนของลูกบอลโดยไม่มีลมต้าน เขาตัดสินใจใช้ความสามารถนั้นเป็นพื้นฐานในการสร้างเกม ต่อมาเขาได้นำผลงานชิ้นนี้ไปโชว์ที่นิทรรศการของโรงเรียน ทำให้มีนักเรียนหลายคนหลงระเริงไปกับมันไม่น้อยเป็นโมเมนต์แรกที่ได้เปิดตัวเกมไปสู่เยาวชนในสมัยนั้น เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เอ็ม ไอ ที ได้เข้าซื้อมินิคอมพิวเตอร์ที่มีชื่อว่า The DEC พี ดี พี วัน เครื่องที่ใช้ระบบเส้นสมมุติในการแสดงผล ในปีต่อมามีพนักงาน สาม คนของ เอ็ม ไอ ที มาร์ติน เกรซ สตีฟ รัสเซล และเวน วิเทเนน ร่วมมือกันสร้างเกมที่ชื่อว่า Space War บนเครื่อง พี ดี พี วัน เกมที่สามารถเล่นได้ สอง คน ท่ามกลางอวกาศ และมีดวงดาวระยิบระยับเป็นฉากหลัง ทั้งเกมก็มีแค่นี้แหละครับ หรือจะเล่นคนเดียวแต่บังคับสองลำ แล้วหันมายิงกันเองก็ยังได้ เหมือนลุงคนนี้แหละครับ Space War ได้รับความนิยมและเปิดตัวเป็นเกมแรกที่ออกสู่สายตาชาวอเมริกัน แต่ด้วยมูลค่าที่มากถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์ หรือก็คือ สามล้านหกแสน บาทไทย ทำให้ขายได้เพียง ห้าสิบห้า ชุดเท่านั้น ขอบอกเลยว่าราคาสมัยนั้นถือว่าถูกมาก ถ้าเทียบกับ ไอ บี เอ็ม เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ เครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ที่มีราคาอยู่ที่ หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามสิบ ล้านบาทไทย ราคาสูงขนาดนั้นทำเอาคอมในสมัยนี้เทียบไม่ติดเลย และด้วยแรงบันดาลใจจากเกมของ เอ็ม ไอ ที โนแลน บุชเนล และเท็ด เดบนีย์ตัดสินใจก่อสร้างบริษัทอาตาริในปี หนึ่ง เก้าเจ็ดสอง และเกมแรกของ Atari นั้นเกือบจะเป็นเกมแข่งรถ แต่พนักงานคนแรกของบริษัทนามว่าอารัน อัลคอน ได้นำเสนอโปรเจกต์ที่เรียบง่าย โดยตั้งชื่อว่าปิงปอง ในทีแรกพวกเขาสร้าง arcade game หรือเกมตู้ แต่หลังจากนั้นพวกเขาก็สร้างเกมคอนโซลติดบ้าน เครื่องแรกของโลกนั่นก็คือ Magnavox Odyssey นั่นเอง ด้วยราคา ห้าร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท สามารถขายได้มากถึง หนึ่งแสน ชุด โดยราคาในปัจจุบัน เท่าที่ผมพอจะหาได้จากเว็บ eBay มีมูลค่ามากที่สุดอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท คนที่ซื้อคงต้องเป็นพวกนักสะสม ไม่ก็แฟนตัวยงอาตาริแน่ๆล่ะครับ
Odyssey comes complete with twelve electronic games and educational experiences. Many more are optionally available.
และหลังจากนั้นอีกหลายปีต่อมา คอมพิวเตอร์ประมวลผลได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งทางด้านกราฟิกและเทคโนโลยีก็พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ได้กำเนิดเกม พี ซี เกมแรกของโลก Donkey dot bas และผู้พัฒนาก็ไม่ใช่ใครที่ไหน บิลเกตกับเพื่อนของเขา นิวโคเซน เหตุผลที่เขาเขียนเกมนี้ขึ้นมา เพื่อแสดงให้เห็นว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ของ ไอ บี เอ็ม ในยุคนั้นและภาษาเบสิกสามารถสร้างโปรแกรมที่มีปฏิสัมพันธ์กับผู้ใช้ได้ผ่านภาพสีและเสียง ไม่ได้มีแค่การป้อนคำสั่งผ่านตัวหนังสือเพียงอย่างเดียว ก็เหมือนเกมขับรถในยุคแรกๆ ผู้เล่นต้องบังคับรถเพื่อเปลี่ยนเลน หลบเจ้าลาซึ่งจะโผล่มาขวางหน้ารถเราให้ได้มากที่สุด และผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องเป็นลาด้วยสองปีผ่านไปได้เกิดวิกฤตการณ์วิดีโอเกมหรืออาตาริช็อคเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม เป็นยุคที่คอนโซลและเกมที่มีอยู่มาถึงจุดอิ่มตัว ถือเป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่ทำให้วงการวิดีโอเกมของอเมริกาเหนือในยุคที่สองของเครื่องเกมคอนโซลล่มสลายลง เมื่อยุคสมัยเก่าได้ผ่านพ้นไป ยุคสมัยใหม่ก็พร้อมต้อนรับ และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนื้อเรื่องของวิดีโอเกมกลายเป็นส่วนสำคัญนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในปี สองพัน เป็นต้นไป ผู้พัฒนาและบริษัทหลายเจ้า ได้แสดงให้เห็นถึงกราฟิกที่สวยงาม เนื้อเรื่องที่น่าติดตาม gameplay ที่อยากลองสัมผัส และเพลงประกอบที่กินใจ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับจุดกำเนิดวิดีโอเกม นับว่าเป็นการเดินทางที่ยาวไกลมาก เท่าที่ผมจำได้ในสมัยเด็ก เกมแรกที่ผมเล่นนั่นก็คือ Contra จำไม่ได้ว่าเล่นไปถึงเมื่อไหร่ แต่เกิดใหม่ทุก ห้า นาทีแน่นอน แล้วพวกคุณล่ะ ยังจำเกมแรกที่เล่นได้ไหม ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วมีประโยชน์และถูกใจ ก็สามารถกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe มันอันเดียวกันนี่หว่า กดฟรีไม่คิดเงินนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ